โอเคผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ Good ไอ ดี Shop นะครับทุกคนนะสำหรับใครที่อยากได้อะไร อ่ารหัสลบหลักสิบนะผมวันนี้พี่มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับทุกคนนะสำหรับใครที่สมัครไม่เป็นนะพี่จะมาสอนสมัครด้วยนะทุกคนก็ไปครับผมทุกคนทุกคนนะไปดูกันวิธีการสมัครนะผมจะเป็นยูอ่าทางด้านบนจะเป็นรหัสผ่าน เอ้ยไม่ใช่ดิข้างบนจะเป็น user นะครับทุกคนนะแล้วก็บรรทัดที่สองจะเป็นรหัสผ่านครับบรรทัดที่สามจะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนประมาณนี้นะทุกคน โอเคก็เดี๋ยวกดสมัครสมาชิกได้เลยครับผม พอกดสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็จะมาตรงนี้ครับผมรายการเติมเงินล่าสุดนะครับทางด้านบนจะด้านล่างนะครับผมแล้วก็จะมีสินค้าของจำหน่ายนะสินค้าจำหน่ายที่จ่ายไปแล้วนะทุกคน โอเคครับผมก็ เดี๋ยววันนี้เราจะมาไปทำอะไรดีทุกคน อืม วันนี้ผมพี่จะพาทุกคนมาดูเป็น ไอ ดี นะครับ ไอ ดี เป็น ไอ ดี หมวก F ละกันทุกคนหมวก F เนาะก็มาเดี๋ยวเราไปดูนะทุกคน ก่อนอื่นนะเราต้องไปเติมโค้ดก่อนนะผมสำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะใส่โค้ดตามพี่ได้เลยนะทุกคนนี่ฮะ ใส่โค้ดตามพี่ได้เลยนะครับนี่ฮะแล้วก็กดเรียบร้อยครับผมนี่ฮะโอเค ก็ตอนนี้มีอยู่เจ็ดเครดิตเองนะทุกคน มีอยู่เจ็ดเครดิตนะครับก็เดี๋ยวเราต้องไปเติมเพิ่มนะทุกคนสำหรับเว็บนี้นะจะเป็นการเติมแบบสองของขวัญนะสำหรับใครที่อยากได้ อ่าสำหรับใครที่เติมซองของขวัญไม่เป็นเออนะผมก็สามารถดูคลิปตรงนี้ได้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยเออกดไปเลยครับผมมันจะมีคลิปไปสอน สอนให้เราเติมนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้นะผมจะต้องเอาลิงก์มาใส่นะครับผมแค่นั้นเองนะครับโอเค ก็เดี๋ยว นะครับ ไปเติมแป๊บละกัน โอเคทุกคนนะผมตอนนี้พี่ก็เติมมาเรียบร้อยแล้วทุกคนไปครับร้านโค้ดคุ้มนะครับไป ยู เอฟ ครับ ก็รายละเอียดนะผมจะเป็นนะผมการันตีหมัดนะครับการันตีอ่าอะไรลุ้นกล้ามทองนะการันตีปืนเจ็ดให้ด้วยนะทุกคนก็ปกตินะครับ สามเก้าสามเก้าเก้านะทุกคนตอนนี้เหลือเหลือเก้าเก้านะทุกคนต้องรีบซื้อครับจัดไปครับผม นี่ฮะเรียบร้อยครับผมนี่ครับผมเป็น ไอดีก็จะอยู่ตรงนี้ครับก็คือระบบในเฟซครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูใน ไอ ดี นะครับทุกคน copy ไปได้เลยนะเนี่ยอ่ะโอเค ไปดูนะครับทุกคนว่ามีอะไรบ้างทุกคน โอเคทุกคนก็ตอนนี้พี่ก็อยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะก็นี่ครับผมก็จะเป็นหมวก F นะครับผมว่าจะมี เสื้ออันนี้จะเป็นเสื้ออะไรเสื้อเทดีปะ มันกางเกงไฮไลท์นะทุกคนแล้วก็นะครับผมอันนี้จะมีหมัดไฟด้วยนะครับผม นี่ฮะหมวก F ครับ แล้วก็หน้ากากไฟครับ เป็นไงครับทุกคนนะฮะ แล้วก็นะครับผมจะมีเอ้ยมีปืนแปดด้วยทุกคน ปืนเลเวลแปดนะครับทุกคนนะ นี่ฮะลูกซองเลเวลแปดครับผมจะที่เป็นสายไฮไลท์ได้เลยนะเนี่ยนะทุกคน สำหรับใครที่อยากได้ดีแบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ใต้คลิปเด้อทุกคน นี่ฮะเอาไปแอคสาวได้ทุกคนตอนนั้นผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอเคเอาเรื่องว่ะ เป็นจัดทุกคน คือไปไปเป็นสายไฮไลท์ได้เลยอะเอาง่ายๆเลย เออ แค่นั้นนะทุกคน ตึงจัด